สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งไทยทางสปป.ลาวเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา อ่อมกบครับ ผักที่เตรียมไว้ก็มี ผักชีลาว บวบหอมครับ ผักแขยง ผักอีเลิศใบชะพลูล่ะครับ มีต้นหอมหั่นเตรียมไว้แล้วทำความสะอาดไว้แล้วครับเนี่ย ใส่ผักหลายๆก็จะมี ดอกแคนะครับ ใส่ดอกแคนำ แต่ละบ้านแต่ละถิ่นก็สิเฮ็ดบ่คือกันนะครับ ผักสิใส่บ่คือกันครับแล้วแต่ ถนัดไผมันเนาะครับพี่น้อง นี่กบก็ย่างแล้วก็ ทำความสะอาดย่างแล้วก็ มาสับ เป็นตอนครับ เตรียมไว้ แล้วก็พริก ที่โขลกไว้แล้วก็มีตะไคร้พริกแห้งครับที่โขลกไว้ ใส่เกลือนำจักหน่อย ก็มีพริกลูกโดดครับเฮ็ดเป็นลูกโดด ก็มีหอมแดงนะครับ เครื่อง ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันตอนการปรุงกันเลยครับ ครับก็สิใส่ กบลง ใส่แล้วกบลงหม้อเลยครับเนี่ย กบที่เราเตรียมไว้ครับ แล้วก็จะใส่พริกพี่น้องพริกที่โขลกไว้ใส่ลงไปเลย ย่านเผ็ด บ่ใส่เบิดดอกเดี๋ยวเผ็ด ใส่หอมแดงไว้นำ หอมแดงดิบ ปอกเปียกแล้วผ่าเครื่องไว้ครับ ลงไปขั่วเลย กับกบ จะได้หอมออกมานะครับ ผมจะปรุงไปเลยนี่พี่น้องผมจะ ใส่ปลาร้าลงไปเลย นี่คือรสดีครับ แป้งนัว ส่วนนึงครับ ใส่น้ำปลาอย่างน้อยครับย่านเค็มเพราะว่าผมใส่เกลือลงไปแล้ว ปิดไว้ครับ นะครับจะเฝ้าค้นนะพี่น้องตอนนี้ คือให้หม้อห่อนแล้วกัน หม้อข้างไฟแล้วก็ ให้มันเดือดไว้ก่อนนะครับให้มันห่อนไว้ก่อนยังคน พอมันเดือดมันห่อนแล้วก็คนเลยครับ ว่ากบมันก็อยากสุกมาแน่แล้วล่ะเพราะว่า ย่างมันแหละครับกบ สวยมันหอม นี่ครับพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆอย่าเฝ้าใส่น้ำนะครับคั่วจนมัน เหยียบไม้หม้อมาแล้วให้มันหอมหม้อพุ่นแล้วครับ หอมแบบไฟใกล้สิไหม้หม้อพุ่นแล้วครับ เป็นขอบเลี้ยงนี่ขอบหม้อครับ คั่วไปเรื่อยๆกันพี่น้องแล้วอย่าย่านมันไหม้หม้อ นี่ครับพี่น้อง คั่วจน น้ำแห้งแล้ว ใส่น้ำลงไปเลยน้ำล้างครกนะครับ นี่ก็บ่ต้องคนนะครับ ไฟมันเดือดเลย นี่ครับพอมันเดือดแล้วก็ใส่บวบลงไปเลย ตามด้วยดอกแคเลยพี่น้อง แคลงไปเลย จะได้เติมน้ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำหน่อยโพด ใครรถตั้งแต่ที่
ไปกดแล้วเด้นะ
เออกดลง นี่ครับใส่ผักอีเลิศลงไปเลย ผักอีเลิศผักอีเลิศผัก ใบชะพลูเลยพี่น้อง ผมเพิ่มน้ำจักหน่อย แต่ว่ายันใส่ผักยันน้ำหน่อย ต้นหอมลงไปเลยครับ ต้นหอม ผักชีลาว โอ้เหยียบเต็มหม้อเลยพี่น้อง ต้นหอมผักชีลาวลงไปหอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย หอมขึ้นมาเลย ชิมรสชาติเด้อพี่น้อง โอเค แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว
เอาเรียก
สุดท้ายแล้วพี่น้องก็กินแย่งกันละ ให้มันหอม เดี๋ยวมันก็แย่งเข้าไป หอมหอม
ตี
โอ้โห นี่ครับใส่ลูกโดดเข้าไป